กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลุ่มคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของเจ้าลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีตุลครับ ในวันที่ 1-8 สิงหาคมนี้ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนสุภะ ที่แปลว่าความดีงาม ความก้าวหน้า ผู้อุปถัมภ์ครับ ส่งผลให้ในวันที่ 1-8 เจ้าลัคนาราศีตุล คุณจะได้รับความเมตตาเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์มีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือได้รับโอกาสในการเข้าฝึกอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพิ่มขีดความรู้ความสามารถในการทำงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสนับสนุนให้คุณเจ้าลัคนาราศีตุลมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า มีงานพัฒนาตัวเก่าอย่างสม่ำเสมอครับ ต่อมาวันที่ 9 สิงหาคมเวลาเที่ยงคืน 13 นาทีดาวพระศุกร์ดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีโยกเข้าสู่เรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีผู้นิยมชมชอบ มีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ ส่งผลให้ในวันที่ 9 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ เจ้าลัคนาราศีตุลช่วงนี้คุณจะมีความมุ่งมั่น มีความขยันในการทำงานทำธุรกิจ กิจการของคุณ คุณจะมีใจจดจ่ออยู่กับหน้าที่การงาน คุณยังคิดอยู่กับเรื่องงานอาชีพ เจ้าของกิจการอาจจะมองหาในเรื่องของการ ขยับขยายธุรกิจ โอกาสช่องทาง การจัดจำหน่าย การขยายสาขา ซึ่งตำแหน่งดาววาสนาเป็นราชาโชคนี่ จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ในวันที่ 9 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนครับ ถ้าคุณวางแผนตั้งใจและลงมือทำเลย ลงมือแยะเลย คุณจะสามารถแยะได้ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณครับให้งานธุรกิจนั้นราบรื่นและประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าได้อย่างไม่ยากครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจริญกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษครับเพราะดาวพระจันทร์นี่โคจรย้ายราศีเร็วทุกๆ2 วันเกิงโดยประมาณ ดังนั้นต้องดูพิจารณาดวงเป็นช่วงๆครับ เน้นข้อคิดและข้อระมัดระวังในช่วงที่ดาวการงานของคุณโคจรเข้าสู่เรือนทุสถานะครับ โดยในวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้ดาวพระจันทร์ ดาวการงานของคุณจะสถิตอยู่ที่ภพอริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูกู่แข่ง ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศงานช่วงนี้อาจบ่ได้ราบรื่นครับมีปัญหาที่ต้องตามเก็บตามแก้ หรือไม่เรื่องขัดแย้งในตีทำงานกับคนในตีทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับขอให้คุณใจเย็นมีสติในการทำงานครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจร้านค้าช่วงนี้ กิจการอาจมีปัญหาในบริษัทในกิจการของคุณครับ อาจต้องมีการปรับปรุงการพัฒนา ให้ธุรกิจยังคงดำเนินต่อไปได้ครับให้ทันสมัยตามเทรนด์บ้านจะมีโอกาสที่จะถูก กู่ค่ากู่แข่งของคุณเบียดแย่งลูกค้าส่วนแบ่งตลาดไปได้นะครับ ต่อมาวันที่27ถึง28สิงหาคม ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวการงานของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนลาภะที่แปลว่าลาภผล ผลตอบแทนจากการทำงานเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต้ ได้ตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์โยกหลังแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุล คุณจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับลาภผล ผลตอบแทนมีคนอื่นมามอบมาให้ กับคุณนะครับ จะเป็นในรูปแบบอย่างกระจังเป็นของรางวัลของกำนัน ผลประโยชน์ จากการทำงานการประกอบอาชีพที่มีอยู่เดิมปกตินะครับ งานคุณจะยังคงดี มีผลงานที่ดีครับ มีงานเป็นลาภผล รวมถึงมีเพื่อนร่วมงานที่คอยดูแลคุณอยู่ครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้าก็จะมีโอกาสได้รับออเดอร์คำสั่งซื้อจากลูกค้าจากกูค้า มีโอกาสได้รับงานเหมางานออเดอร์พิเศษในช่วงเวลานี้ครับ ต่อมาวันที่29ถึง30 สิงหาคม ดาวพระจันทร์จะสถิตอยู่ที่ เรือนวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง จะส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศ ต้องละเอียดรอบคอบให้หนักครับ งานอาจบ่ได้ราบรื่น งานอาจมีสะดุด หรือแหมความหมายหนึ่งก็คืองานหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังเตรียมกำลังเนี่ย เตรียมนำเสนอมีโอกาสต้องยกเลิกระงับหรือปิดแฟ้มไปนะครับ ขออนุญาตแนะนำว่าถ้าคุณมีงานหรือโปรเจกต์ที่กำลังเตรียมจะเสนอขอคุณเลี่ยงการนำเสนอในห่วงวันที่29ถึง30 สิงหาคมนี้ก่อนครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทร้านค้า ธุรกิจอาจจะบ่ได้ราบรื่นช่วงนี้ หรืออาจมีออเดอร์คำสั่งซื้อหรือนัดหมายอย่างถูกยกเลิกหรือถูกเลื่อนไปนะครับ และแหมความหมายหนึ่งก็คือ คุณอาจมีเหตุที่ต้องจ่ายตังค์เพื่อซ่อมแซมออฟฟิศสถานที่ประกอบการโรงงานร้านค้าของคุณนะครับ เพื่อซ่อมแซม เครื่องมืออุปกรณ์ภายในร้านภายในกิจการธุรกิจของคุณนะครับ และสำหรับห่วงวันไหนในเดือนสิงหาคมที่ไม่ได้กล่าวไว้นั่นคือวันตีการทำงานการประกอบอาชีพของคุณยังคงเป็นปกติดีครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนที่สนับสนุนการงานอาชีพของชาวลัคนาราศีตุลครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่แปลว่าลาผลจากการยะการยะงานเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต่ ในวันที่1ถึง17 สิงหาคมนี้ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะที่แปลว่าการงานอาชีพหน้าที่ครับในตำแหน่งมาตรฐานดวงเป็นมหาจักรที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่แบบก้าวกระโดด จะส่งผลให้นับจากวันที่1ถึง17 สิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีตุลครับ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทจะมีโอกาสได้รับลาภผล ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่คนอื่นมามอบให้กับคุณนะครับ และอาจหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายมามอบให้กับคุณ และบางครั้งอาจจะเป็นในรูปแบบของงานพิเศษให้คุณได้แสดงฝีไม้ลายมือทำแล้วถ้าทำดีก็จะได้ผลตอบแทน เป็นของกำนัล หรือเป็นความดีความชอบอย่างอื่นนะครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้าในช่วง 17 วันนี้มีโอกาสได้รับงานพิเศษเจ้าพิเศษ ตีเป็นหลากหลายออเดอร์เข้ามาเรียกได้ว่าได้รับงานคำสั่งซื้อเป็นลาภเป็นการงาน เนี่ยแล้วได้ตังรวยครับ และต่อมาวันที่ 17 สิงหาคมเวลา 3 ทุ่ม 4 นาทีเป็นต้นไปครับ ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวลาภะของเจ้าลัคนาราศีตุลจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนลาภะ ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ ส่งผลให้ในวันที่ 18 สิงหาคมจนถึงวันที่ 17 กันยายนของปีนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีตุลคุณจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับ ลาภผลตอบแทนจากการทำงานผลประโยชน์จากงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ได้หนักกว่าการทำงานปกติครับ และหมายความรวมถึงคุณจะได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือจากหัวหน้า ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ของคุณจะช่วยให้คุณ ทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจร้านค้า จะมีโอกาสได้รับงานเหมา งานพิเศษ ได้งานมาเป็นลาภผลนะครับได้เป็นผลตอบแทนรายได้ ให้ธุรกิจเจริญเติบโตครับ และในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตางค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย6 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์หรือทำบุญเป็นสิ่งของอุปกรณ์ให้แสงสว่างหลอดไฟให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมครับ หรือบริจาคให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับถ้าทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจริญกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนสิงหาคมวันที่1ถึง8ครับดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่แปลว่ากูครองคนหักหุ้นส่วนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่มีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ และเป็นตำแหน่งของรุจกโยกปัญจมหาบุรุษโยกที่ช่วยเสริมส่งวาสนาของคุณ ในด้านความขยันขันแข็งชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ครับ ส่งผลให้ ในวันที่1ถึง8สิงหาคมนี้ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีตุล สำหรับคนที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทช่วงนี้การเงินของคุณจะยังเป็นปกติดีครับมีจับจ่ายใจสอย สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท ธุรกิจร้านค้า จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณสามารถทำมาหาเงินร่วมกันกับหุ้นส่วนแล้วจะถูกโฉลกกับดวงครับ สามารถมีหลักทรัพย์หลักฐานฐานะได้ มีโจทย์ความสำเร็จทางด้านการเงินจากการสนับสนุนของหุ้นส่วนที่ดีครับ และยังหมายความรวมถึงการทำธุรกิจ กิจการหรือร้านค้าร่วมกันกับแฟนกับคู่ครองของคุณจะได้ดี ธุรกิจของคุณจะยังคงดำเนินธุรกิจเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่องครับ ค้าขายดีมีกำไรงาม มีรายได้เพิ่มขึ้นจากร้านค้าธุรกิจ ซึ่งเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวพระอังคารอันได้แก่ พวกงานวิศวะงานช่างต่างๆ งานเครื่องจักรเครื่องกล ธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์อะไหล่รถยนต์ หรือกิจการเกี่ยวกับการกีฬาเครื่องกีฬานะครับ อุปกรณ์ช่างเครื่องมือช่าง ธุรกิจเหล่านี้จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ ต่อมาวันที่ 9 สิงหาคมเวลาตี 4:50 นาทีเป็นต้นไป ดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนมรณะที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพราก แต่ได้ตำแหน่งมาตรฐานดวงเป็นราชาโชคที่แปลว่ามีคนนิยมชมชอบมีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ ส่งผลให้ในวันที่ 9 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมของปีนี้ เจ้าลัคนาราศีตุลคุณจะมีเกณฑ์ที่อาจจะฝืดเคือง อาจจะขาดสภาพคล่อง เก็บเงินบ่ใครจะอยู่นะครับ หรือมีเรื่องที่ต้องจ่ายเงิน มีรายจ่ายตีบ่ได้กึดบ่ได้วางแผนไว้นะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทร้านค้าอาจจะมีรายได้หรือผลประกอบการธุรกิจที่ลดลง และมีรายจ่ายหรือต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนไผที่เป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือน ควรแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายเป็นสัดเป็นส่วนให้ดีนะครับ แม้จะยังดีตีดวงเป็นราชาโชค คือมีคนพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคุณอยู่ แต่การที่คุณมีความเข้มแข็ง มีความพร้อมทางด้านการเงิน จะช่วยเหลือตัวเก่าได้ย่อมดีกว่าการหวังน้ำบ่หน้า หวังพึ่งพาคนอื่นนะครับ ขอให้เจ้าลัคนาราศีตุลวางแผนการจ่ายเงินล่วงหน้าให้ดีให้รอบคอบครับ และในเดือนสิงหาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย21 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหาร ขนมเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส สถานศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตี้แปลว่าคนฮัก กู้ครอง หรือหุ้นส่วนครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ วันตี้ 1 ถึง 8 ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนิ ในตำแหน่งเป๋นเกษตราธิบดี ตี้แปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ครับ ส่งผลหื้อดวงความฮักของจาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันตี้ 1 ถึง 8 สิงหาคมนี้ครับ จะเป๋นแหมนึ่งดวงตี้โดดเด่นทางด้านความฮัก เสน่หา คนฮักชักนำพา ส่งเสริมก๋านงานก๋านเงินเป๋นอย่างดีครับ ใผตี้มีกู้ครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะกลับมาดี มาชื่นมื่นอบอุ่น ความสัมพันธ์ตี้อบอุ่นครับ ดวงกู้ครองจะจ้วยส่งเสริมหื้อคุณมีโชคและประสบความสำเร็จทางด้านก๋านลงทุน ก๋านร่วมทุน ก๋านทำธุรกิจ กิจก๋านร้านก๊าร่วมกั๋นจะถูกโฉลกกับดวงของคุณครับ ลงทุนก็ดี ค้าขายก็ได้ มีก๋ำไรงามครับ ส่วนผู้ตี้ยังโสดในช่วงเวลานี้ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนตี้ใจ้ คนตี้ถูกใจ๋ ถึงจะเป๋นคนตี้จะจ้วยส่งเสริมคุณในเรื่องของก๋านทำงาน ก๋านประกอบอาชีพ ก๋านประกอบธุรกิจร่วมกั๋น หื้อประสบความสำเร็จไปพร้อมๆ กั๋นนะครับ และต่อมาวันตี้ 9 สิงหาคม เวลาตี 4:50 นาที ดาวพระอังคารตี้เป๋นดาวเจ้าเรือนกู้ครองของคุณจะย้ายราศี ยกเข้าสู่เรือนมรณะ ตี้แปลว่าความสิ้นสุด ความพลัดพราก แต่ได้มาตรฐานดวงเป๋นราชาโชค ตี้แปลว่ามีความนิยมชมชอบ มีคนจ้วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ครับ ส่งผลหื้อในวันตี้ 9 สิงหาคม จ๋นเถิงวันตี้ 2 ตุลาคมของปี๋นี้ ดวงความฮักของจาวลัคนาราศีตุล คนตี้มีกู้ครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ประมาณ 55 วันนี้นะครับ อู้ได้ว่าเป๋นจุดเปราะบางครับ ก๋านใจ๊ชีวิตคู่อาจบ่ได้ราบรื่นละ ความสัมพันธ์กู้ครองอาจจะมีสะดุดพ่องเป๋นระยะ หรืออาจมีเรื่องหื้อบ่เข้าใจ๋กั๋น ต้องทะเลาะกั๋นนะครับ ความเห็นบ่ได้ตรงกั๋น แล้วก็บ่ใค่จะยอมกั๋น หรืออย่างมากก็ทำตั๋วห่างเหิน หรือบ่มีเวลาเอาใจ๋ใส่หื้อกั๋นนะครับ หรืออาจจะเป๋นเรื่องของมีเหตุต้องหื้อเดินทางห่างไก๋กั๋น จะด้วยงานหรือหน้าตี้ หรือเหตุอันใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอหื้อจาวลัคนาราศีตุลมีสติรอบคอบ ฮู้จักเอาใจ๋เขามาใส่ใจ๋เฮาพ่อง แล้วก็กึ๊ดหื้อดีก่อนอู้นะครับ ส่วนจาวลัคนาราศีตุลคนตี้ยังโสดในช่วงนี้ 9 สิงหาคมจ๋นเถิง 2 ตุลาคม ถ้ามีคนมาทักทาย มาตีสนิท มาขอคุย มาขอจีบอู้กั๋น ก็ขอคุณระมัดระวังนะครับ เตือนตั๋วเก่าหื้อดีๆ เพราะมีโอกาสสูงนะครับตี้จะเสี่ยงจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ หากจาวลัคนาราศีตุลต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงท้ายด้วย 21 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระศุกร์ หรือบริจาคสิ่งของเป๋นอาหาร เสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค หื้อกับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส สถานศึกษา โรงเรียนตี้ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอหื้อท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโชคลาภ สำหรับจาวลัคนาราศีตุลย์ คุณมีดาวพระราหูเป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ตี้แปลว่าโจคลาภตี้ได้จากตั๋วเก่า ก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวง ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนิ ตี้แปลว่ากู้ครองคนฮักหุ้นส่วน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับกู้ครอง เลขเกี่ยวกับคนฮัก เลขเกี่ยวกับแฟนของคุณครับ และดาวแหมดวงนึ่งตี้น่าสนใจ๋ก็คือดาวพระอาทิตย์ ตี้เป๋นดาวเจ้าเรือนลาภะ ตี้แปลว่าลาผลตี้คนอื่นมามอบหื้อกับคุณ ในวันตี้ 1 ถึง 16 สิงหาคมนี้ ยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนกัมมะ ตี้แปลว่าอาชีพ หน้าตี้ก๋านงาน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ เลขเสริมดวงของคุณ คือเลขเกี่ยวกับก๋านทำงาน เลขเกี่ยวกับก๋านประกอบอาชีพ เลขเกี่ยวกับตี้ทำงานของคุณครับ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หากจาวลัคนาราศีตุลย์ต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงท้ายด้วย 8 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของเป๋นอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ช่างหื้อกับสถานศึกษา โรงเรียนตี้ขาดแคลนครับ หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ผ่าตัดหื้อกับโรงพยาบาลครับ ถ้าทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรหื้อทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ